ก็ต้องว่าไปตามนั่นแหละ ทีนี้มาต่อตรงนี้ค่ะหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในจังหวัดขอนแก่น มีการเร่งปัญหาอ่าไม่ใช่ค่ะ มีการเร่งแก้ไขปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็ก
อืมค่ะ
นั่นก็คือ พีเอ็ม สองจุดห้า ต้องบอกว่ามลพิษอากาศเราตอนนี้ โอ้สุดยอดผู้ชมคะ เหมือนหมอกอะตื่นตอนเช้ามายังหมอกเยอะอะมาไม่ใช่หมอกค่ะ นั่นมันก็คือฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า ของเรานั่นเอง ต้องบอกว่าสูดดมเข้าไปเนี่ยติดต่อกันสามวันเนี่ยอันตรายมากอันตรายยังไงมาดูค่ะผู้ชมคะ
ค่ะ อืมค่ะ
ต้องบอกว่าภายหลังจากในเขตพื้นที่เขตเทศบาลนครขอนแก่น มีค่ามลพิษในอากาศหรือค่า เอ คิว ไอ นะคะ พุ่งสูงติดต่อกันเป็นเวลาสามวันแล้ว ถึงแม้ว่าจะมีฝนตกลงมา แต่ก็ยังไม่ได้ช่วยอะไรมากนักเท่าไหร่ เพราะสุดท้ายมันก็ยังส่งผลให้ค่ามลพิษในอากาศเนี่ยลดลง แต่ก็ยังอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบเก้า ซึ่งก็เริ่มส่งผลกระทบต่อสุขภาพแล้ว
อืมค่ะ
ส่งผลกระทบมากนะ ไม่ใช่ไม่น้อยนะคะ มากจริงๆค่ะคุณผู้ชมคะ นายสมศักดิ์จังตกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น พร้อมด้วยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะ มีการใช้มาตรการตอบโต้ฝุ่น ก็คือเขาจะมีการฉีดน้ำฉีดฝุ่นฉีดไอ้น้ำนี่แหละ อยู่บนตึกสูงๆ
ค่ะ
นั่นก็คือเหมือนเมื่อวานนี้ที่เราไปกันที่ตึกสวชั้น
อืมค่ะ
สิบเก้า โรงพยาบาลศรีนครินทร์นั่นเองนะคะคุณผู้ชมคะ ท่านผู้ว่าก็มาฉีดน้ำเพื่อที่จะกำจัดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นี่แหละค่ะ นั่นเอง
ค่ะ
ขนาดยังมีฝนตกมายังไม่ได้ช่วยเท่าไหร่เลยนะคุณผู้ชมคะ
อืม
ก็คือฉีดทั้งสองจุดนะคะ
ค่ะ
ก็จะมีจุดกลางเมืองนะคะ ส่วนเมื่อวานนี้ที่เราไปก็จะเป็นทั้งหมด อ่า สามจุดนะคะ จุดแรกนะคะคุณผู้ชมคะจะอยู่ที่โรงพยาบาลศรีนครินทร์ คืออาคารชั้นสวชั้น สิบเก้า ส่วนที่สองค่ะจะอยู่ที่ถนน อ่า กลางเมืองนะคะ อีกสองจุด เพราะเขาจะมีการลดปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็กเนี่ยให้เบาบางลงอย่างที่นำเสนอข่าวไปนั่นเองค่ะ
อืมค่ะซึ่งจากการตรวจวัดคุณภาพอากาศภายในเขตเทศบาลนครขอนแก่นเนี่ยนะคะวันนี้ค่าฝุ่นละอองขนาดเล็กไม่เกิน สองจุดห้า ไมครอนนะคะหรือ พี เอ็ม สองจุดห้า นี่แหละวัดได้ที่ ห้าสิบแปด ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรค่า พี เอ็ม สิบ วัดได้ที่ เก้าสิบเก้า ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะคะส่วนค่ามลพิษในอากาศวัดได้ที่ หนึ่งร้อยสิบเก้า แม้ว่าจะลดลงจากเมื่อวานที่สูงถึง หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า แต่ก็ยังอยู่ในระดับที่มีผลกระทบผลกระทบต่อสุขภาพนะคะ
อืม ค่ะ
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะก็ได้แจ้งเตือนประชาชนให้เฝ้าระวังสุขภาพนะคะค่ะโดยเฉพาะกลุ่มเสี่ยงนะคะเช่นเด็กคนชราหญิงที่มีครรภ์และผู้ป่วยที่เป็นโรคทางเดินหายใจ
อืม ต้องบอกว่าทุกคนน่ะ พูดง่ายๆเลยนะ
อืมค่ะ คนที่มีโรคเกี่ยวกับอ่าโรคหัวใจ
ทางเดินหายใจอย่างเงี้ย อ่ะ
อืมและโรคหลอดเลือดเนี่ยควรลดเวลาทำกิจกรรมกลางแจ้งนะคะหรือใช้อุปกรณ์ป้องกันตนเองหากมีความจำเป็นต้องออกไปอยู่ในที่โล่งแจ้งก็คือควรต้องป้องกันนะคะหาอุปกรณ์ป้องกันเอาไว้ก่อนค่ะ
อืม ต้องพูดง่ายๆว่าคนที่มีเกี่ยวกับโรคของระบบทางเดินหายใจ
ค่ะ
หรือว่าคนที่เป็นโรคหัวใจบ้าง โรคหลอดเลือดบ้าง คุณผู้ชมควรที่จะงดทำกิจกรรมกลางแจ้ง
อืมค่ะ
เพราะมันเสี่ยงต่อสุขภาพ เพราะอะไร เพราะว่าค่ามลพิษ
อืม
พี เอ็ม สองจุดห้า มันอันตรายมาก แล้วคุณสูดดมเข้าไป ยิ่งเวลาคุณออกกำลังกาย คุณเหนื่อย คุณต้องหายใจเร็ว พอคุณหายใจเร็วอ่ะ คุณสูดดมมลพิษเข้าไป
อืม ค่ะ
สูดดมอากาศเข้าไป เวลาคุณอยู่ข้างล่างอ่ะ คุณเดินตามปกติ คุณไปไหนมาไหน คุณอาจจะไม่ได้เห็นค่าฝุ่นเยอะแยะ
ค่ะ
แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณขึ้นไปยังตุกอ่าไปยังที่ตึกสูง
สุอืม ค่ะ
คุณจะมองลงมาแล้วคุณจะเห็นว่าพื้นข้างล่างอ่ะ ฝุ่นเยอะมาก
อืม มีแต่หมอกมีแต่อืม
คือจะหมอกไปหมดเลย คุณแทบจะมองไม่หนึ่งไม่เห็นต้นไม้ สองมองไม่เห็นรถเลย ตรงไหนไม่มีอ่ะ
ค่ะ
มัวไปหมด ภาพเบลอไปหมดนะ นี่แหละก็ต้องป้องกันตัวเองไว้ พยายามใส่หน้ากากอนามัยสวมใส่ไว้ จะได้ป้องกันไว้นะคะคุณผู้ชม
ค่ะ
นี่แหละก็ถือว่าอันตรายมากๆเลยนะยิ่งสูดดมเข้าไปเนี่ย
อืมค่ะ
โอ้โห ร่างกายเราปอดเราเนี่ยทำงานหนักจริงๆอ่ะคุณผู้ชมคะ
ครั้งแรกของ เอส ยี่สิบหก Go Progress ยู เอช ที สารอาหารหลากหลายให้ลูกคุณ
แล้วไงอะ
นี่ไง ใหม่ เอส ยี่สิบหก Go
มี ยู เอช ที แล้ว
สนับสนุนรายการโดยเ e ปซี่ซัมเมอร์ซ่าคว้าทองมูลค่า สิบ ล้านบาท